ที่มาร่วม ในงานพิธีผู้วางดอกไม้จันทน์ก่อน แล้วจึงจะ เรียนเชิญคณะศรัทธาญาติโยมของเรา ไปวาง โดยทางคณะกรรมการจะได้เตรียมสถานที่สำหรับวางดอกไม้จันทน์ไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่เราจะได้ไป ซักซ้อมความเข้าใจกันหน้าที่ฌาปนสถานครั้งหนึ่ง นั้นก็ขอกราบเรียนให้บรรดาคณะศรัทธา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้ได้รับทราบโดยสังเขปที่โอกาสแล้วแต่ครับ ทางพิธีฝ่ายพิธีกรที่ประรำพิธีก็จะได้เรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติ ถวายเครื่องไทยทานนะครับ ผมได้จะขอสะดวกแล้วก็สวัสดีครั้งนะครับ
เมื่อจบเพลงนี้แล้วก็ขอ ยุติสักคำก่อน เพราะว่าประเดี๋ยวนี้ภายในประรำพิธีนั้นก็พร้อมแล้ว ที่จะทำพิธีทางศาสนา
ครับแฮสักครู่หนึ่งเขาค่อยบรรเลงนะครับ อาจารย์ครับขอ
ประเดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาแล้ว
กล่าวรายนามแขกผู้เกียรติที่จะ
ที่ได้ทำ
ขอเชิญถวายเครื่องไทยทานและ
การโอกาสเวนทาน
วางผ้าบังสุกุล
ในวันนี้
ขอความกรุณาได้เตรียมตัวโดยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอ เรียนเชิญเจริญพรบรรดาญาติโยม
ทุกคน
ทุกท่านที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ เชิญเข้ามาสู่ประรำพิธี เพราะว่าจะได้เริ่มพิธีแล้ว เพราะฉะนั้นในเมื่อโอกาสเวนทานนี้ก็ขอหยุด การใช้เสียงชั่วคราวก่อน ขอเชิญเข้ามาทางใน ญาติโยมทั้งหลายพนมมือเนาะ
ต่อไปนี้ ญาติโยมสาธุชนทุกคนประนมมือ ขณะนี้ผู้รักษาการเจ้าอาวาส กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอให้ญาติโยมทุกคน ตั้งจิตปูเชมา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสักการเรนะ ธัมมังปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา พระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา พระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกาพระพุทธธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตกราบ ตอนนี้ไปจะได้กล่าวคำสุมาโปตาน นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สหปริวาลตานังสัพพังโตสังฆมัทเมพันเต สาธุโอกัสสะคันแดงสัพพัญญังเครื่องตัวตานสังหปริวาลายลาพร้อมตุภาคนันนา การสมณะสัทธาและโมราสัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายต่างก็ได้คนควายโตแต่งสบายแห่งตานนา การหามาได้โดยจอบประกอบโดยเจตนายามเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายโตแต่งดาเพื่อร่ำสร้างของท่านก็ได้แบ่งก็ได้ปันเป็นส่วนมือได้ด่วนยุบอ่อนได้คำได้ย่ำได้เจียงจาคำอันก็จอบอันประกอบโดยวจีกรรม เมื่อท่านได้คัดได้สียามเมื่อห่อและตกแต่งดาของโล ได้มีโมโหคิ้วโหดผู้ข้าก็รู้ว่ามันเป็นโทษเวรกรรม เราได้กระทำฟ้าฟังเวลานั่งเวลานอนยืนข้างตายเหงื่อไฟน้ำลายตกใส่ตั้งเส้นผมเส้นใหญ่และเส้นน้อยตกลงใส่ของกินของตา นำมาอย่างบุพ ผาราชาดวงดอกก็ต่อพร้อมเทียนไฟน้ำสุพรรณโพธากะใสก่อสร้าง จื่นจอ มาตั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่ได้รับนิมนต์มาเป็นสงฆ์นี้เล่าตั้งสัพพะปาริวาราลายเยื่องอันเป็นเครื่องของตานขอเครื่องวิเศษนาตานเจ้าภายโผดมือหายจะกลายเป็นอโหสิกรรมอย่าเห่อเป็นนิวรธรรมต่อไปนาแต่สมณะศรัทธาและมุราศรัทธาข้าพเจ้าตั้งหลายจุตนจุองค์ จุคนคนจุน้อยใหญ่ใจยิงจูงจักมีเตียงแต่ดีเลงปัจจุบันโตสังสัพพังโต สังขมันตุโน เตวโมตันโตตัสมาโตเม อนุโมตมานะ ฟัง ฟัง วัดป่าอารามสถานปฏินีเป็นเก้าเป็นประธาน เพื่อพระพุทธเทวดารักษาปันจองหอเรือนไล่นากามเขตประเทศปันเมืองเมืองฝ่ายสายศีลเทวบุตรเทวดารักษากายะตนตัวข้าพเจ้าทั้งหลายคือพรหมเทวดารุกขันเทวดาปาปะตะเทวดา อมเหเส ไตละอเวจี ที่ราชยมทิปาน ต่อจตุโลกสี่องค์การยอมเจียงตาราชองค์อินอมรินจันฟ้าชักตามาวัจราขออันเจิญก็มาตัวตังคงโสรสะแผ่ขึ้นผมมวลมา ตลาดต่อเต้าเนวสัญญาคาปิคากาละปัดนี้แล้วขอจุงนำเอาจื่อหญิงชายผู้ข้าทั้งหลายไปถวายแก่อินตาเจ้าฟ้า ว่าวันนี้ผู้ข้าทั้งหลายต่างก็มีจิตใจเป็นกุศลน้อมนาปัมเดเล โย สัน สาธุสาธุโอกาสะข้าแต่พระติรัตนาพันแก้วพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ และพระสงฆ์องค์เจ้าอันเป็นที่สักการะปูชาเป็นตนที่มีเมตตากรุณาลักนิมันตนามาเป็นสงฆ์รับไปยาตานในที่ข้างในและภายนอกภายในมีหมายมีท่านเจ้าคณะตำบลบางกาดเป็นเก่าพร้อมกับพระสวาธุเจ้าอาวาสจุวัดจุวานอกจากนั้นหมายมีพระสำราญสุมังคโล อารักษาเจ้าอาวาสวัดอัมพารามพร้อมกับภิกษุสามเณรจุตนจุองค์ คนแห่งห้องภายนอกหมายมีกำนันผู้ใหญ่การพ่อน้อยพ่อนานกรรมการวัดวาตึงปู่อาจารย์สถาวัดอัมพารามตึงเขาตึงแก่ตึงหนุ่มตึงต่ำตึงยิงตึงใจได้ขา หัวริมมาตั้งหิมวางป้ากันมาหลายคนมาเพียวปันตนก็แน่มาตั้งอิวแลปากเปา อันเป็นว่าเก่าของท่านครูบาเจ้าจันตาธรรมทินโนปากันมาตั้งโลกมาเพียวปันโปงอันเป็นที่เกิดเนินนา มาตั้งเหล่าป่าฟ้า มาบอกอ้างสักคนมาตั้งบ้านสันโปงและป่าแดดน้ำตนมาถึงยิงถึงกอง ในเขตอำเภอสันป่าตองจอมทองเชียงใหม่และละโคนป้ากันมาถึงพ่อค้าและแม่ขายมาถึงยิงถึงใจต่างก็แนงนายในการบุญกุศล ที่ได้เอาโตนมรณภาพตายจากเมืองคนไปได้เอาวิญญาณโตนไปสู่โลกไปนะ เมื่อสนิแต่เด เล ก่อนที่ข้าพเจ้าอันปัจจัยน้อยอันปัจจัยนานแต่เป็นตู้เจ้านะ ก็จะได้ขอกล่าวถึงซึ่งธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่ได้เทศ ว่าโอ้ยน้อ สังขารธรรมนี่นะน้อสั่งว่ามันบ่มันบ่เตียงรู้จักความเงียงไป มารู้จักลาเขาแก่รู้พินรู้แผ่และกราภาคแม้นว่าอินตาผมพุทธนาคย่อมบ่พ้นได้หนอทางตายที่นี้หนอในนา คนมีคนจนจุคนคนย่อมเข้าสู่มรณาส่วนอันว่าพระพุทธเจ้าเต รู้แจ้งเหตุในชลาสงสารว่าจนใจหา ที่มาเลยไล่มาได้แก่พญาติใหญ่มาเกิดแก่สัตว์ มีแต่นิพพานเข้าอันจะแลนานิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเดินลอย ต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ขอเมตตาจากครูบาสังฆเจ้าอุปัชฌายะครูบาอาจารย์ตั้งศรัทธาพี่น้องบ้านไตเหนือตกออกตุกสลอกตุกกองที่พร้อมใจกันมา กระทำบุญชาปนกิจศพของท่านครูบาเจ้ากาลวันนี้ องค์หมู่ที่8บ่ได้พลาดตำบลบ้านตาดเดิมอ่อนอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวกวางต้านเจ้าจันตานี่นานเราได้มาเป็นพุทธาของพ่อเตแม่ชื่อว่าเป่งนามสกุลเล็งทีแท้ที่ว่าคำหนูเกิดเมื่อวันเสาร์แต่วันที่เท่าไรตู้เจ้าหนองตองไม่ทราบพ.ศ.นั้นนะ2472 ปีมะเสงมีพี่น้องร่วมต้องด้วยกันนับว่าได้7 คนเปิดเหมือนพระพ่ออุยเตแม่อุยเป่งคำหนูปล่อยเงินลูกพุทธีพุทธาเกิดมาหลายคนแม่เติมแม่หญิงพ่อจายคนเต้าเป็นจายใส่ชื่อว่าอ้ายอินคำคนคนสองเต็มแม่หญิงชื่อว่าแม่ปันนามสกุลนั้นเปลี่ยนมาเป็นธนพรแต่คนนี้บุญวาสนาบ่เติงได้ถึงแก่มรณะกรรมตายไปแล้วเราคนทวนสามนินาได้แก่ครูบาจันตาธรรมทิร นามสกุลคำโน ส่วนวาสีบุญจูจันตาได้เกิดมาเป็นลูกบิดามารดาอันท่วนสามของปอเต้แม่เปง กันว่าเด็กชายจันตาเจ้า